เพชรยนต์สวัสดีค่ะ อยู่กับดองจ้าจ๋านะคะ วันนี้ท่านผู้ชมนะคะ อยู่ในช่อง J CAR D วันนี้น้องจ๋าอยู่โกดังสามนะคะ เอารถเข้าใหม่สีขาวนะคะ กับ Fortuner สีที่ขายดีที่สุดอันดับหนึ่งเลยนะคะ วันนี้ก็มาในปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้านะ ได้ปี สองพันสิบเก้า แล้วไมล์แค่ หนึ่งแสนสองพัน กิโลเมตร เอาไปใช้งานต่อได้เลยกับตัวรถบอดี้เดิมๆ สภาพสวยเดิมกริบทั้งคันนะคะ ขอย้ำเดิมกริบทั้งคันค่ะนะคะ คุณลูกค้าคนไหนที่มีแผนจะซื้อรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ลองเปิดใจแล้วก็อย่าเพิ่งตัดสินใจก่อนนะคะ มาดูรถที่เพชรยนต์กับน้องจ้าจ๋าก่อน เผื่อจะได้รถสวยๆนะคะ ทางบริษัท warranty เรื่องโครงสร้างให้ มีความน่าเชื่อถือแน่นอนค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะคุณลูกค้านะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อน้องจ๋าเข้ามาได้เลยนะคะ ดูความสวยความเดิมของตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตาไฟ หรือว่าเหลี่ยมสันฝากระโปรงสวยเดิมเนียนสะอาดสะอ้านนะคะ สีทรงเสน่ห์นะคะ สีที่ขายดีนะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะ ดูแล ทำความสะอาดบ่อยๆนะคะ ยังไงก็ดูใหม่ตลอดเวลา ทะเบียน เก้ากไก่นเนหนึ่งสี่ห้าศูนย์นะคะ คันนี้ได้ไปพร้อมกับตัวรถสภาพเดิมๆสวยๆ เอาไปใช้งานค่ะ คันนี้ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ตลอดอายุสัญญา รายได้ลูกค้าอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาท เช่าซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำ เครดิตดีขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะ น้องจ๋ามีดอกเบี้ยพิเศษรองรับสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดี หรือถ้าใครไม่มีประวัติเครดิตไม่เคยมีผ่อนอะไรมาเลย ก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ปรึกษาทางน้องจ้าจ๋าก่อนได้เลย รถคันนี้ยังโสดนะคะ ยังไม่ติดจองนะคะ ตัวรถสวยๆเดิมๆ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ น็อตไม่ขยับนะคะ ขอย้ำนะ น็อตไม่ขยับค่ะนะคะ แก็บข้างดูสวยนะคะ สภาพยังสวยรายละเอียดตัวรถเดิมๆค่ะนะคะ ตัวล้อแม็กสี่ล้อไม่มีรอยเบียดรอยขูดของฟุตบาทเลยนะคะ ได้สกรูหกรูนะคะ ดิสสี่ล้อ ดอกยางนะคะ คันนี้นะ ติดรถมาก็จะเป็นยางในส่วนของปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ อ่า ยี่สิบสาม นะ ขออภัยค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะ แล้วก็เบ้าโช้คกระบอกโช้คไม่มีการแปลงการเปลี่ยน อยู่ในสภาพครบสมบูรณ์แบบมากๆเลย นะคะ ใครเห็นน้องก็จะรีวิวอยากได้ตัวรถสภาพเดิมๆเหลี่ยมสันคมแบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามา กระจกอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกรอยร้าว คิ้วกระจกนะคะ เงาสวยเหมือนเดิม ที่เปิด Smart Entry ไม่มีชำรุดไม่มีลอกนะคะ โลโก้กระจกนะคะ number โค้ดแท้โค้ดเดิม รถไม่เคยชน ไม่มีการเปลี่ยนกระจกมาแน่นอน คิ้วกันสาดติดให้แล้วพร้อมแหลกหลังคาที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบ ถ้าคุณลูกค้าสนใจตัวรถคันนี้นะคะ แนะนำมาดูรถตัวจริงกับน้องจ้าจ๋าได้เลยนะคะ รถจอดอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ น่าใช้เพราะว่ารถใช้มือเดียวค่ะนะคะ รถใช้มือเดียวแล้วก็มีเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะคะคันนี้นะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะคะ เอกสารเครื่องมือคู่มือครบค่ะนะคะ มีเล่มแล้วเรียบร้อยนะคะ ภาษีพรบพร้อม รถพร้อมขับสภาพ เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้นะคะ มีความน่าเชื่อถือได้ลูกค้าสามารถมาดูรถตัวจริงกับจ้าจ๋าได้เลยนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาดูโทรสอบถามน้องจ้าจ๋าก่อนนะคะ เพื่อจะได้เห็นตัวรถสวยๆ แล้วก็ถามว่ารถคันนี้ติดจองหรือยัง เพราะว่าสีขาวเนี่ยค่อนข้างจะมาไวกว่าเพื่อนหน่อยนะคะ ไปไวกว่าเพื่อนด้วยนะคะ สีขายดี มีช่วงนึงนะคะขาดตลาดลูกค้าแย่งกันมากเลยสีขาวนะคะ ตอนนี้จ้าจ๋ามีเข้ามาแล้วนะคะ กับรถสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้ มาดูความสวยความเดิมนะคะ ด้านท้ายนะ ดูความสวยความเดิมด้านท้ายค่ะนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นตัวแกบท้ายนะคะ ดูแนบชิดสนิทกันไม่มีอ้าไม่มีง้างนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถสวยเดิม โครงสร้างสวยสภาพเดิมนะคะ คิ้วนะคะ ที่เป็นโครเมียมรอบคันก็ดูสวยงามไม่มีรอยบุบนะคะ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์นะคะ ก็เป็นสปอยเลอร์แท้สปอยเลอร์เดิม ดูความคมความสวยตัวรถนะคะ มีดูมีเสน่ห์นะคะ ทัศนวิสัยการมองเห็นรถสูงๆใหญ่ๆนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาแน่นอนนะคะ ขับง่ายนะคะ ขับสะดวกสบายเดินทางไกลไม่เมื่อยแน่นอนนะคะ ใครที่มีแผนจะออกเจ็ดที่นั่งนะคะ ดูตัวรถนะคะ ตรงปกแน่นอน น้องจ๋ารีวิวกล้องสดนะคะ แล้ววิดีโอเนี่ยไม่มีการโกหกหลอกลวงลูกค้าได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นวิดีโอนะคะเรียวๆเลยนะคะ วันนี้จ้าจ๋าเอามาเสิร์ฟเอามาให้ชมแล้วนะคะ ใครอยากจะเข้ามาก็เข้ามาได้เลยนะคะ น้องจ๋าดูแลเคสเองทุกเคส ยินดีบริการ support ลูกค้าทุกท่านนะคะ ดูความสวยความเดิมนะคะ แล้วก็ดูกล้องถอยหลังจะอยู่ตรงนี้นะคะ กล้องถอยใช้งานได้ปกตินะคะ กรอบโครเมียมไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวนะคะ ดูได้เลย ตัวรถสวยมาก สีนี้ขายดีจริงๆนะคะ ลูกค้า ขายดีมากๆนะคะ ข้าราชการชอบใช้นะคะข้าราชการชอบใช้ เจ้าของกิจการชอบใช้ ใช้ได้ทุกอาชีพค่ะนะคะ เสริมบารมีเจ้าของแน่นอนคันนี้ ดูความสวยความเดิมด้านท้ายนะคะ ตัวน็อตนะคะ น็อตรอยแกะรอยถอดนะคะ รอยโดนประแจมไม่มีแน่นอน เอาไปใช้งานต่อยาวๆยังไงก็คุ้มค่ะนะคะ ทุกซอกทุกมุมให้ดูตัวรถสวยๆโครงสร้างเดิมๆนะคะ เหมาะกับการใช้งานระยะระยะยาวมากๆ ไม่มีรอยพ่นสีโป๊สีแน่นอนค่ะ น็อตฝาท้ายน็อตท้ายแท้เดิม ไม่มีรอยลอก ไม่มีรอยพ่นสีโป๊สี ไม่มีรอยถลอกของตัวประแจนะคะ ไม่มีรื้อ ไม่มีแกะออกมาซ่อมแน่นอนนะคะ ของเรา เราเช็คได้แล้วนะคะ เราเช็คได้เลยนะคะ นี่กว้างนะคะ ภายในเบาะจะเก็บจะแขวนจะพับนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ เฮดรูมนะคะ ดูสะอาดสะอ้าน ดูสวยสดนะคะ ตัวรถดูสดงดงามมากนะคะ ดูกว้าง คือถ้าลูกค้ามาดูรถตัวจริงนะคะ กับวิดีโอที่น้องจ๋ารีวิว ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะนะคะ น้องจ๋า warranty นะคะ กับตัวรถโครงสร้างเดิมๆ มีตัวเลือกให้เยอะค่ะนะคะ อาจจะเป็นสีดำ สีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ จ้าจ๋ามีเลือกให้ทุกคัน มีทุกสีนะคะ ตัวเลือกเราเยอะนะคะ เยอะมากๆนะคะ กดติดตามจ้าจ๋าไว้เลยนะคะ หรือเห็นคลิปนี้อยากจะดูเป็นสีอื่นนะคะ ทักเข้ามา add ไลน์ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ เบอร์โทรน้องจ๋าสามารถ add ไลน์ได้นะคะ หรือจะกริ้งกลางเข้ามาสายตรงได้เลยนะคะ เพื่อความทันใจนะคะ กระชับฉับไวนะคะ ข้อมูลที่ชัดเจนนะคะ แก็บด้านข้างฝั่งขวานะคะ แก็บท้ายด้านขวานะคะ ดูสวยเดิมมากรถนะคะ ไฟท้ายเนี่ยก็เป็นไฟท้ายแท้ไฟท้ายเดิมนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถมองมุม สี่สิบห้า องศา แล้วก็สีเนี่ยไม่มีผิดเพี้ยนได้เลยนะคะอืมใช้งานง่ายนะคะ กันสาดก็เป็นสีดำนะคะ คันนี้ รถสดทุกคันค่ะที่นี่รถสดทุกคันนะคะ ดูแผงประตู แผงประตูสีน้ำตาลนะคะนี่ เครื่อง สองจุดสี่ เนี่ยถือว่าประหยัดน้ำมันนะคะลูกค้าประหยัดน้ำมันนะคะน่าใช้ ประหยัดน้ำมันมากนะคะแล้วก็ปัญหาจุกจิกกวนใจเนี่ยไม่มีนะคะเบาะใช้งานง่ายนะคะตัวเบาะนะ เบาะใช้งานง่ายนะคะเบาะแถวกลางของผู้โดยสารนะคะแถวกลางเนี่ย นะคะดูจากสภาพเบาะนะคะไม่มีขาดนะ ตัวรถสภาพเดิมคือน้องจ๋าจะมีการสปาให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบนะคะก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าตัวรถจะดูสดดูสวยกว่านี้ค่ะนะคะเราจะมีการคลีนอีกหนึ่งรอบส่วนน้ำมันเครื่องนะคะของเหลวที่ลูกค้ากังวลนะคะจ้าจ๋าย้ำเลยว่ารถพร้อมขับคือเราดูแลให้ก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะคะนี่นะคะน็อตคานเสาบีนะคะดูชัดเจนได้เลยน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดสภาพตัวรถ โครงสร้างเดิมๆสวยๆ สีรอยแต้มมาจากโรงงานอยู่ครบนะคะแผงประตูแผงประตูตัวน็อตยังดูสวยดูกริบดูใหม่คือรถสภาพสวยจริงๆค่ะบางทีนะคะลูกค้าอาจจะกังวลกลัวว่ารถหน่วยงานนะคะจะเป็นรถที่ช้ำดูแลไม่ดีนะคะลูกค้านะคะก็เป็นบางหน่วยงานก็เป็นบางคันเท่านั้นนะคะแต่ไม่ใช่ทุกคันเพราะว่าของเราจะมีการตรวจสอบก่อนนะคะก่อนที่จะเอามาให้ลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจหายห่วงได้นะนี่ดูกว้างนะคะนั่งเจ็ดที่นั่งนะคะไม่มีแออัดแน่นอนนะคะไม่แออัดนะคะเอาไปใช้งานต่อได้เลยค่ะนะคะสีขาวนะคะสีขายดีมากนะคะใครที่เป็น เอฟ ซี น้องจ้าจ๋าเพชรยนต์นะคะหรือติดตามบริษัทเพชรยนต์มานานผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะแล้วมีแผนจะออกรถเจ็ดที่นั่งนะคะกดเบอร์หาจ้าจ๋าทันทีด่วนเลยนะคะน้องจ้าจ๋ายินดีนำเสนอให้นะคะมีคำตอบให้คุณลูกค้าทุกคำถามแน่นอนตัวเบาะสวยสดนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะรุ่นนี้มีในส่วนของแพทอ่าคู่ paddle shift ให้แล้วเรียบร้อยนะคะดูความสวยความใหม่ความสดของตัวเกียร์ออโต้นะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Eco Mode Power Mode โหมดก็ลื่นถลายรวมไปถึงที่พักแขนตรงกลางก็ไม่มีรอยย่นรอยชำรุดรอยถลอกเลยนะคะได้แอร์ออโต้นะคะลูกค้าที่วางแก้วน้ำชัดเจนนะคะไม่มีชำรุดค่ะอุปกรณ์เครื่องมือการใช้งานต่างๆแอร์ระบบไฟระบบลำโพงนะคะเครื่องเสียงไม่มีชำรุดนะคะรถพร้อมขับจริงๆค่ะระบบไฟซ้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกนะคะติดไฟหน้าไฟหลังไฟถอยไฟผ่าหมากไฟตัดหมอก คือใช้งานได้ปกติค่ะนะคะลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะซื้อรถมือสองทั้งทีนะคะนึกถึงน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์เดี๋ยวน้องจ๋าจะพามาดูในส่วนของสภาพนะคะตัวหัวใจหลักสำคัญในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะคือน้องจ๋าจะให้ดูทุกคันอยู่แล้วนะคะจะได้เห็นตัวรถสวยๆ body เดิมแบบนี้นะคะเดี๋ยวจ้าจ๋าพาไปชมกันค่ะ ค่ะนะคะมาดูในส่วนของฝาครอบเครื่องนะคะฝาครอบเครื่องแท้เดิมนะคะสายแท้สายเดิมเครื่องยนต์เนี่ยนะคะใจหลักสำคัญเลยต้องดูว่าความสวยความสดนะคะความแห้งของเครื่องยนต์นะคะว่ามีรอยซึมรอยหยดไหมหรือไม่นะคะดูว่ามีการแปลงเครื่องมาไหมนะคะแต่ของน้องจ๋าไม่มีการแปลงเครื่องมาแน่นอนค่ะเพราะว่าถ้ามีการแปลงเครื่องมาหรือการดัดแปลงเครื่องมาเราจะไม่นำเข้ามาให้ลูกค้านะคะเราจะเน้นความสวยความเดิมเอาไปให้ลูกค้าใช้งานต่อได้เลยดูจากท่อหม้อน้ำนะคะกิ๊บล็อกตรงนะคะคานหน้าสีสวยใสเหมือนเลขตัวถังเหมือนตัวถังนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดทุกซอกทุกมุมค่ะตรวจสอบรายละเอียดได้ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะเพิ่งเปลี่ยนเดือนห้าปีหกเจ็ดนะคะได้ครึ่งปีเนาะแล้วก็ในส่วนของน็อตยึดโคมไฟก็ไม่มีแกะไม่มีถอดรวมไปถึงน็อตฝากระโปรงสวยเดิมน็อตแท้น็อตเดิมนะคะ นี่นะคะส่วนความร้อนเดิมๆภาพสวยนะคะท่อเก็บสายไฟรายละเอียดเครื่องยนต์สวยเดิมนะคะลูกค้าพาช่างมาตรวจสอบเช็คได้นะคะถ้าจ๋าไม่ปิดบังข้อมูลทดลองขับ test ขับได้นะคะมาเอาตัวรถเดิมๆกับน้องจ้าจ๋าไปขับนะคะวันนี้รีวิวให้ดูนะคะทุกซอกทุกมุมตัวน็อตใจหลักสำคัญของการดูรถมือสองเลือกรถมือสองนะคะมาดูได้เลยนะคะตรวจสอบเช็คได้เลยนะคะนี่นะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบไม่มีชำรุดไม่มีตกท้องช้างสภาพรถสวยสภาพรถเดิมพร้อมใช้งานพร้อมขับแบบนี้ติดต่อน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์นะคะคันนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะยังไม่ติดจองนะเป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว V ขับสอง ปี สองพันสิบเก้า ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรน้องจ้าจ๋ารีวิวจบคลิปแล้วฝากขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ดูจนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์อยากได้คันนี้ฟรีดาวน์ได้ปรึกษาเคสได้นะคะจะซื้อสดรถพร้อมขับสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ warranty โครงสร้างนะคะรถไม่มีชนค่ะรถไม่มีน้ำท่วมรถไม่มีจมน้ำนะคะรถไม่มีไฟไหม้นะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจในการซื้อรถมือสองที่เพชรยนต์ได้เลยติดต่อน้องจ้าจ๋าค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ